สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักนะคะของชาวธาตุดินนะ ชาวธาตุดินคือชาวราศีพฤษภกันย์มังกรนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุดินก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็น King of Cups นะคะ ห้าดาบ Temperance ในหลายๆในหลายๆคู่ค่ะ ชาวธาตุดินกำลังพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์เนาะ หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่ปรับตัวมากๆค่ะในตรงนี้ เวลาที่คุยกันไปแล้ว ดีลกันไปแล้ว คบกันมานานๆแล้วมันเหมือนกับว่ามีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเคมีไม่ลงตัวไม่ลงล็อก พยายามที่จะปรับกันอยู่นะคะ สองดาบขึ้นมาค่ะ ห้าไม้ แล้วในหลายๆคู่นะคะ ในช่วงเดือนนี้มีปัญหามีประเด็นกันเนาะ มีเรื่องวุ่นวายให้ปวดหัวค่ะ มันเหมือนกับว่าการทะเลาะกันนี่แหละ ระหว่างคุณกับเขา ที่เหมือนไม่ยอมกันในเรื่องบางเรื่องในปัญหาบางเรื่องอะค่ะ ที่เหมือน เอ่อ เขาอาจจะทำตามใจเขา คุณก็อาจจะทำตามใจคุณ ในตรงนี้ค่ะ มันก็เลยทำให้เป็นเรื่องเป็นราวทะเลาะกันได้เนาะ แปดเหรียญขึ้นมาค่ะ King of Swords Nine of Pentacles Judgment และ Queen of Swords ค่ะ ไพ่พลังงานคู่ค่ะ ระหว่างคุณกับเขาเนาะ มันเหมือนกับว่าต่างคนต่างมั่นใจในตัวเอง ต่างคนต่างมีอีโก้ค่ะ มีแนวคิด มีแบบชีวิตเป็นของตัวเองเนาะ มันก็เลยเหมือนกับว่า อ๋อ ต่างคนต่างคิดว่าแบบที่ตัวเองคิดดีที่สุดนะคะ มันก็เลยทำให้เกิดประเด็นกันขึ้น ในตรงนี้ อ๋อ เลือกที่ลองแบบหย่อนหย่อนให้กันเนอะ เรามองในมุมที่ดีของเขา ในให้เขามองในมุมที่ดีของคุณ หรือชาวธาตุดินค่ะ อาจจะเลือกเป็นฝ่ายยอมก่อนก็ได้เนาะ เพื่อลดปัญหาในตรงนี้ถ้าถามว่ารักกันไหมยังรักกันอยู่ แต่ว่า มันในหลายๆเรื่องในหลายๆสิ่งอะค่ะ ที่อยากให้เขาปรับตามคุณ อันนี้มันก็ค่อนข้างที่จะยากเนาะ หรือจะให้คุณปรับตามเขา มันก็ยากเช่นกันนะคะ มันต้องลองคุย ลองจับเข่าคุยกัน ลองใช้เหตุผลคุยกันค่ะ เพื่อประคับประคองความสัมพันธ์เนาะ เพราะว่ายังไงแล้วอะ มันเหมือนมีการเขาเรียกทะเลาะกัน แล้วก็มีการที่จะปรับความเข้าใจกัน แล้วพยายามที่จะ เอ่อ ชาวธาตุดินพยายามปรับตัวเข้าหาเขาแหละ แล้วก็พยายามที่จะดูแลเทคแคร์เขาให้มากขึ้นกว่าเดิม ด้วยพลังงานในตรงนี้ค่ะ บางครั้งบางทีก็ชาวธาตุดินในหลายๆคนก็ยังไม่มั่นใจเนอะว่าจริงๆแล้วใจเขาคิดยังไง จริงๆแล้วเขารักคุณจริงๆไหม เขาทุ่มเทให้กับคุณเท่ากับที่คุณทุ่มเทให้กับเขาไหม เพราะว่าตอนนี้ชาวธาตุดินถือถ้วยอยู่ มันเหมือนกับว่าไม่มั่นใจในความรัก ไม่มั่นใจในใจของเขาว่าเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับคุณไหม แต่ก็ยังอยากที่จะสานความสัมพันธ์ต่อ อยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไว้ค่ะ เพราะยังไงเราก็รักเขา Judgment ไม่ว่าจะดีจะร้ายยังไง เลือกที่จะรักเขาต่อไป เพราะว่าใจอยู่กับเขา แล้วก็เลือกที่จะเป็นฝ่ายยอมมากกว่าในตรงนี้ค่ะ ก็เป็นเดือนนี้นะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่อาจจะขัดอกขัดใจกันได้มากกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ คำพูด การกระทำ หรือว่า เอ่อ แนวคิดใดๆแล้วแต่ค่ะ ที่มันไม่ตรงกัน อ๋อ ก็ต้องคุยกันด้วยเหตุผลนะในตรงนี้เพื่อลดความขัดแย้งกันระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ ถามว่ายังรักไหมยังรักแต่ด้วยพลังงานแล้วทรงพลังกันทั้งคู่ค่ะ ไม่ว่าคุณหรือเขาเนาะ เหมือนต่างคนต่างเนียบต่างเฉียบอะค่ะ ไงแล้วก็ต้องลดอีโก้ลงหน่อย ลองคุยกันดีๆ คุยกันด้วยเหตุผลเนาะ หาพื้นที่ตรงกลางเพื่อปรับความเข้าใจกันค่ะ โดยภาพรวมแล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องราวที่จะมีประเด็นกันได้ง่ายๆเนาะในช่วงเดือนนี้ แต่สุดท้ายแล้วความรักยังเดินต่อค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ Eight of Pentacles ห้าไม้ The World Queen of Wands King of Swords หกไม้ค่ะ The Emperor Queen of Swords ตรงนี้พลังงานของคุณกับเขาขึ้นมาคู่กันอีกครั้งหนึ่งเนาะ เหมือนคุณกับเขาใจตรงกันนะคะ ช่วงนี้หรือคุณกับเขาเป็นคนที่ลักษณะนิสัยค่อนข้างคล้ายๆกันเนาะ King of Cup ค่ะ และสามเหรียญเนาะ ค่ะ ด้วยพลังงานของเขาแล้วเขาถามว่าเขารักคุณไหมเขารักคุณนะ เขารักคุณเขาทุ่มเทให้กับความรักครั้งนี้เช่นกัน แล้วก็ห้าไม้ ตอนนี้เขาก็รู้สึก เอ่อ เหมือนกับมีหลายๆสิ่งหลายอย่างค่ะ ที่มันไม่เข้ากัน ที่มันยังขัดกันอยู่ หรือปัญหาระหว่างคุณกับเขาหยุ่มหยิมกวนใจอะค่ะ เขาก็ไม่อยากเจอกับ เอ่อ เรื่องราวที่มีปัญหาที่มีประเด็นเนาะ อืม ในตรงนี้มันเหมือนกับว่าเขาก็พยายามที่จะปรับตัวเองเหมือนกันค่ะ เพราะ The World ขึ้นมาแล้วเนาะ อุปสรรคปัญหาที่ผ่านมา เขาเหมือนว่าเขาก็รับรู้แหละ แล้วเขาก็รู้สึกได้ว่ามันควรจะไม่ต้องให้มันเกิดอะ เหมือนควรจะจบ ควรจะ เอ่อ ปรับเนาะ เพราะยังไงแล้วเขาจริงจังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ เขาก็ไม่ได้มาแบบเล่นๆเหมือนกันเนาะ จริงจัง แล้วก็ เอ่อ ไอ้ความเป็นอีโก้ของเขา ความคิดที่แบบ เอ่อ เขาเรียกอะไร เอ่อ เขาเรียกยึดมั่นถือมั่นของเขา หรือว่า เอ่อ ยึดในสิ่งที่ตัวเองคิดมากเกินไปในตรงเนี้ย เขาก็มองไปถึงภาพรวมแล้ว เขาก็มอง เอ่อ เขาเรียกอะไร เขาหวังดีกับชาวธาตุดินนะคะ อืม ที่มีปัญหาที่มีประเด็นกัน เดี๋ยวเขาจะกลับเข้ามาเคลียร์ใจ แล้วก็คู่ที่โกรธกันห่างๆกันไป เดี๋ยวจะกลับมาคืนดีรีเทิร์นนะคะ ระหว่างคุณกับเขาเนาะ พลังงานของเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีอีโก้นะ เป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครออกคำสั่งค่ะ เป็นคนที่ไม่ค่อยก้มหัวให้ใคร เป็นคนมีแนวคิดเป็นของตัวเอง แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับชาวธาตุดินได้นะคะ คนคนนี้ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเนียบพอสมควรเลยแหละ และด้วยพลังงานของชาวธาตุดินเองแล้วอะค่ะ ก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะยึดมั่นถือมั่นเหมือนกัน เป็นคนแอบมีอีโก้เหมือนกัน แต่เพียงแต่อาจจะไม่รู้ตัวเนาะ ในตรงนี้ค่ะ เหมือนคุณกับเขาเหมือนกันมากเกินไป ก็เลยทำให้เกิดประเด็นกันเกิดขึ้นนะ แต่ถามว่ารักไหมรัก ต้องการกันไหมต้องการ แต่ในจุดเนี้ยที่ยังต้องปรับกันอยู่อะค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะ ควรหาโอกาสคุยกันเนาะ สามเหรียญค่ะ เขามองไปถึงการสร้างอนาคตสร้างครอบครัวร่วมกันเนาะ ก็อย่างที่บอกค่ะ ไม่ได้มาแบบเล่นๆ มาแบบจริงจัง แล้วก็ เอ่อ รักชาวธาตุดิน มีใจ แล้วก็มองไปถึงการสร้างครอบครัวร่วมกัน เพียงแต่ว่าไอ้จุดที่ต้องปรับเนี่ย ต้องเรียนรู้กันให้มันมากขึ้น ต้องปรับตัวเข้าหากันให้มันมากขึ้นนะคะ ค่ะ ก็ถ้าโกรธกัน เดี๋ยวเขาจะกลับเข้ามาเคลียร์ใจนะคะ ค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ The World สี่ไม้ สี่ดาบ สิบดาบนะคะ เก้าเหรียญ อืม ความเครียด ความกดดันยังอยู่เนาะ เหมือนกับว่าจริงๆแล้วสถานการณ์มันจะดีขึ้นนะคะ แต่มันเหมือนใจลึกๆอ่ะ มันก็ยังไม่ ไม่เป็นไปดั่งที่ใจต้องการนะคะ สำหรับชาวธาตุดินเนาะ ยังมี เอ่อ เขาเรียกอะไร มันเหมือนยังมีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้เครียด มีเรื่องให้กังวลใจอยู่ และในตรงนี้ค่ะ มันอาจจะแบบ ช่วงเวลาที่จะดูแลเทคแคร์กัน ช่วงเวลาที่จะเจอกันอาจจะน้อยลง ในตรงนี้เลยทำให้เกิดความหวาดระแวงกัน เอ่อ กังวลใจกันเกิดขึ้นได้อะค่ะ เพราะมันเหมือนเป็นช่วงเวลาสร้างเนื้อสร้างตัวเนาะ เหมือนกับบางทีบางครั้งอะค่ะ การที่รู้สึกอย่างไรแล้วมันไม่พูดออกมา ต่างคนต่างเดาใจกัน บางทีบางครั้งอะมันเดากันผิดนะคะ มันก็เกิดความเข้าใจผิด เกิดความไม่สบายใจกันเนาะ ในตรงนี้มองว่าถ้ามีปัญหาอะไร ไม่สบายใจอะไร กังวลใจอะไร จับเข่าคุยกันค่ะ แล้วเคลียร์ไปทีละประเด็นเนาะ มันจะทำให้สถานการณ์ความสัมพันธ์ดีขึ้น เพราะในตรงนี้ค่ะ ด้วยพลังงานชาวธาตุดินก็เป็นคนที่เก็บความรู้สึกเนาะ ส่วนเขาเองก็ค่อนข้างมีอีโก้ ในตรงนี้ลองเคลียร์ลองคุยกันนะคะ เพราะพลังงานของ The World กับสีไม้ขึ้นมาค่อนข้างเป็นพลังงานบวก แล้วก็เป็นพลังงานของความรักที่มั่นคงหลังจากที่ผ่านเรื่องราวอุปสรรคปัญหาต่างๆมาด้วยกันแล้วอะค่ะ แต่ในตรงนี้ถามว่าราบรื่นไหม ยังไม่ราบรื่น ยังไม่เบาบาง เพราะว่าอะไร เพราะว่าความที่คุณทั้งคู่ยังไม่ปรับกัน ยังไม่จูนกันนะคะ The Empress Queen of Pentacles Eight of Swords ห้าถ้วยก็ยังมีเรื่องราวให้ไม่สบายใจอยู่อะค่ะ Page of Cups แต่ก็รักเขา ยังไงแล้วยังรักกันอยู่ ก็ปรับปรับกันไป รักกันไป ตีกันไป ปรับกันไปค่ะ สำหรับคู่ของชาวธาตุดินเนาะ The Empress ขึ้นมา Queen of Pentacles ขึ้นมา Eight of Swords ขึ้นมาค่ะ ค่อนข้างที่จะเป็นพลังงานบวกนะ แต่ว่ายังไงแล้วก็ยังมีอุปสรรคปัญหามาให้เคลียร์มาให้แก้อยู่ ยังมีเรื่องที่คุณยัง ยังไม่ได้อย่างใจสำหรับที่จะให้เขาปรับให้คุณน่ะ แต่ต้องมองย้อนกลับด้วยค่ะว่าคุณก็อาจจะยังไม่ได้ดั่งใจที่เขาอยากให้คุณปรับเช่นกันเนาะ ในตรงนี้เคลียร์กันค่ะ อย่างที่มิกาบอกไปแล้วเนาะ ด้วยพลังงานแล้วความมั่นคงในความสัมพันธ์อยู่ แล้วก็มันเหมือนมองไปถึงการสร้างครอบครัว มองไปถึงการเรื่อง เรื่องการแต่งงานนะคะ แต่เรื่องที่ เอ่อ ยังเป็นประเด็นกันอยู่ เรื่องทะเลาะกันหยุมหยิมกวนใจก็ยังมีอยู่ ในตรงนี้ก็ เอ่อ อยากให้ชาวธาตุดินจับเข่าคุยกับคนรักเนาะ เพื่อเป็นการปรับความเข้าใจกันค่ะ เพราะด้วยพลังงานแล้วค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ ยังถือว่ายังปรับกันได้ ยังเคลียร์กันได้ ก็อุปสรรคปัญหาจะค่อยๆคลี่คลายไปนะคะ แต่มันก็ยังไม่ราบรื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ smooth ยังคงต้องปรับกันอยู่ แต่ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีค่ะ โอเคค่ะ ยังไงแล้วมิกาก็ขอให้ชาวธาตุดินนะคะ ราศีพฤษภกันมังกรนะคะ ยังไงแล้วก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วขอให้เอ่อปรับจูนความเข้าใจกันเนาะ อืม แล้วขอให้ความรักความสัมพันธ์สมหวังนะคะ แล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ